พยาบาลเบลนะคะ จากแผนกอายุรกรรม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องตรวจสมรรถภาพทางปอด
ตัวกรองนี้ก็คือสะอาดนะคะ sterile เพราะว่าเราจะใช้กับ case by case นะคะ
การตรวจสมรรถภาพทางปอดก็จะไว้เพื่อตรวจคัดกรองค่ะ วินิจฉัย ติดตามผลการรักษาโรคทางปอดนะคะ ใครบ้างนะคะที่ควรตรวจก็จะมีบุคคลนะคะที่สูบบุหรี่ค่ะ บุคคลที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ บุคคลที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีมลพิษทางอากาศสูงนะคะ หรือบุคคลที่ติดโควิดอยากสนใจจากตรวจบุคสามารถตรวจได้ค่ะ การเตรียมตัวง่ายๆนะคะ คือหยุดยาขยายหลอดลม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถึง สามสิบหก ชั่วโมงนะคะ ก่อนมาตรวจ เราจะตรวจโดยพยาบาลนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันเฉพาะทางนะคะ หากผู้ใดสนใจหรือสงสัยสามารถติดต่อได้ที่แผนกอายุรกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ